คุณกำลังรับฟังเรื่องราวสยองขวัญ สนับสนุนโดยกองสลากพัด ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพัดโอนไวจ่ายเต็ม สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่งอยู่กับผมครับ nuenglc เรื่องราวความสยองขวัญใน EP นี้นะครับผมต้องขอบอกทุกคนก่อนเลยว่า มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะน่าเศร้าพอสมควรครับเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน EP นี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพี่ชายสุดรักที่เสียชีวิตไปด้วยโรคซึมเศร้าครับสังเกตคนรอบข้างให้ดีนะครับว่าถ้าเกิดมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าหรือมีลักษณะเข้าข่ายโรคซึมเศร้าเนี่ยให้รีบพาไปรักษาอย่าปล่อยให้เขานั้นต้องตัดสินใจปิดชีวิตตัวเองเหมือนกับเรื่องราวเรื่องนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังสิ่งสำคัญต่อไปนี้นะครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ เรื่องราวเรื่องนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งเธอเองเนี่ยชื่อว่าคุณพลอยครับคุณพลอยเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพี่ชายของเธอครับไว้เป็นวิทยาทานเอาซะหน่อย จริงๆแล้วนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้นะครับเธอก็ไม่ทราบสาเหตุมาก่อนด้วยซ้ำไปครับว่าเพราะอะไรทำไมพี่ชายนั้นถึงต้องรีบด่วนตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองไปก่อนวัยอันควรเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นใกล้ตัวเธอมากๆกับพี่ชายคนนี้ที่เสียชีวิตไป อันที่จริงแล้วครับพี่ชายคนนี้เนี่ยจริงๆมีศักดิ์เป็นน้าครับแต่ด้วยความที่ว่าวัยไล่เลี่ยกันเนี่ยก็เลยเรียกพี่แทน สมัยก่อนเนี่ยพี่ชายคนนี้แกเกเรครับแกไม่ค่อยจะเรียนหนังสือเท่าไหร่วันๆเนี่ยเอาแต่หาเรื่องกับพวกคนอื่นไปทั่ว แต่ด้วยความที่ว่าสถานะครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีครับ ตากับยายเนี่ยจึงส่งเสริมแถมบังคับแกให้แกนั้นเรียนจบจนได้และที่สำคัญครับสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในครอบครัวของเขาคือ พี่ชายคนนี้ เขาสามารถสอบติดตำรวจได้ครับตอนนั้นเนี่ยครอบครัวเนี่ยดีใจมากไม่คิดเลยครับว่าพี่ชายคนนี้เนี่ยจะมาถึงฝั่งถึงฝาได้หลังจากนั้นเนี่ยพี่ชายของเธอก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่สน.แห่งหนึ่งครับผมขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันโดยปกติแล้วเนี่ยแกเป็นคนอารมณ์ดีมากแล้วก็มีความเนียบอยู่ในตัวถึงแม้ว่าจะห้าวๆนิดๆแต่ก็เป็นคนที่เท่หล่อแล้วก็ห่วงใยน้องๆหลานๆทุกคนมาก แต่สุดท้ายครับ สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด มันก็ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ เมื่อพี่ชายคนนี้ เขาตัดสินใจ ฆ่าตัวตาย โดยการผูกคอกับเหล็กกั้นราวบันไดในท่าคุกเข่า เหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนในครอบครัวครับช็อกมากๆและไม่มีใครมองออกเลยว่าวันนี้ พี่ชายจะปลิดชีวิตตัวเองซึ่งในวันนั้นครับมันมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นลางบอกเหตุพอสมควรเพราะว่าจู่ๆพี่ชายเนี่ยได้เอาพวงมาลัยครับไปกราบไหว้ขอขมาพ่อและแม่ แต่ทุกคนเนี่ยไม่มีใครเอะใจอะไรเลยครับ คิดว่าลูกชายเนี่ยคงจะแบบอยากจะมาขอขมาล่วงเกินอะไรที่เคยทำไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าอยากจะหลุดพ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่มีใครเอะใจอะไรเลยครับจนกระทั่งกลับมาถึงบ้าน และพี่ชายเนี่ยอาศัยอยู่ที่แฟลตตำรวจแห่งหนึ่งครับเป็นห้องแรกของตึกตึกนั้นเลย ก่อนที่พี่ชายจะเสียชีวิตครับคนในละแวกนั้นเนี่ยได้เห็นว่า พี่ชายของเธอนี่ครับมารดน้ำต้นไม้ที่อยู่ตรงข้างแฟลตหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินขึ้นไป เงียบหายไปประมาณ1ชั่วโมง จนกระทั่งพี่สะใภ้แล้วก็ลูกเห็นว่าหายไปนานก็เลยให้ลูกชายคนโตครับไปเรียกปรากฏว่าเมื่อลูกชายคนโตเข้าไปในห้องครับก็ได้พบเห็นว่าพ่อของตนนั้น เสียชีวิตแล้ว และเหตุการณ์หลอนๆเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ที่พี่ชายเธอเสียชีวิตในคืนแรกเลยครับ หลังจากที่เธอเนี่ยได้ทราบถึงการเสียชีวิตของพี่ชายคนนี้เธอก็รีบเดินทางไปยังวัดที่ตั้งศพโดยทันทีเชื่อหรือไม่ครับ ทันทีที่ก้าวลงจากรถปุ๊บ ไฟทั้งวัดเนี่ยดับเลยครับไฟเนี่ยดับสนิทวัดเนี่ยอยู่ในความมืดบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยมันมีฝนโปรยลงมาในใจเธอคิดว่าฝนคงจะตกแล้วก็อาจจะเป็นแบบไฟฟ้าช็อตเพราะด้วยความที่ว่าอำเภอที่ตั้งศพของพี่ชายคนนี้อยู่ครับมันเป็นอำเภอเล็กๆคิดว่าถ้าเกิดฝนตกแบบนี้คงจะทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็เลยดับไปตอนนั้นเนี่ยแฟนของเธอที่ขับรถมาด้วยกันเนี่ยครับก็เอาโทรศัพท์ครับเปิดไฟฉายเป็นแฟลชแล้วก็พาเธอนะครับเดินจากจุดจอดรถเข้ามายังศาลา เธอบอกว่าไฟเนี่ยดับไปได้ประมาณเกือบจะ 5-10 นาที หลังจากนั้น มันก็ติดขึ้นมาในครั้งนี้ มันมาพร้อมกับเสียงหมาที่หอนลั่นวัดเลยครับ หมาในวัดเนี่ยรวมตัวกันหอนเสียงเนี่ยดังลั่นไฟติดกลับมาอีกครั้งแต่พอเมื่อติดไปได้ประมาณ 5-10 นาทีครับ มันก็ดับลงอีกคราวนี้ครับคนทั้งงานเนี่ยเริ่มใจคอไม่ดีแล้วเธอเลยตัดสินใจครับหยิบโทรศัพท์เปิดแฟลชอีกรอบแล้วก็เดินมุ่งหน้าไปยังหน้าโลงศพครับตรงนั้นเนี่ยมีรูปภาพของพี่ชายเธอที่ถ่ายเอาไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตแล้วก็มีกระถางธูปครับที่เอาไว้ปักเวลามีแขกมาไหว้ศพพี่ชายเธอตอนนั้นเธอก็เดินไปครับแล้วก็หยิบธูปมา1ดอกจุดกับเทียนเล่มใหญ่ๆที่เขาตั้งไว้ตรงหน้างานจุดเสร็จปุ๊บเนี่ยเธอก็เดินมาบอกพี่ชายตรงหน้าโลงครับเธอพูดกับพี่ชายว่าพี่หนูมาแล้วนะอย่าเล่นแบบนี้หนูกลัว หลังจากที่พูดจบ ไฟเนี่ยมันก็กระพริบครับพึบพึบพึบทำท่าทำทีเหมือนจะติดคราวนี้ครับเธอเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะบรรยากาศในตอนนี้มันน่ากลัวครับลองนึกสภาพเราไปงานศพแล้วจู่ๆเนี่ยไฟทั้งวัดเนี่ยครับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับปึ๊บพับปึ๊บพับไปหมดตอนนั้นเธอทั้งกลัวแล้วก็หลอนไปทั้งงานแล้วครับทุกคนในงานเนี่ยต่างพากันตื่นตกใจ เธอก็เลยตะโกนบอกไปว่าถ้าเล่นแบบนี้หนูไม่เล่นแล้วนะถ้าไม่ให้ไฟติดเนี่ยหนูจะด่าพี่แล้วนะ หลังจากนั้นครับ หมาในวัดมันก็พากันหอนอีกครั้งหนึ่งหอนรับกันเป็นทอดๆไปครับพอเธอพูดจบปุ๊บ เหลือเชื่อมาก ไฟติดครับไฟในวัดกลับมาติดสว่างไสว คนในงานเนี่ยต่างพูดกันไปต่างๆนานาครับว่าพี่ชายเธอเนี่ยเฮี้ยนนะนี่ขนาดว่าไปวันแรกยังขนาดนี้รับรองได้เลยอีก7วันไม่รอดแน่ เฮี้ยนกว่าเดิมแน่นอน เธอเนี่ยจะกลัวก็กลัวครับเริ่มไม่อยากจะอยู่ในงานแล้วบรรยากาศอะไรต่างๆในงานตอนนั้นเนี่ยมันน่าขนลุกไปหมด พระเนี่ยก็เริ่มสวดอภิธรรมศพจนครบครับ สวดจบอะไรทุกคนเนี่ยก็แยกย้ายกันกลับบ้านกลับช่องกันไปเธอเองเนี่ยก็กลับบ้านไปเช่นเดียวกัน เหตุการณ์ต่างๆมันก็ล่วงเลยมาเรื่อยๆครับทุกๆคืนเนี่ยก็จะมีการสวดพระอภิธรรมศพแต่หลังจากคืนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการพบเจอเรื่องอะไรแปลกๆอีกเลย มันก็ล่วงเลยมาถึงวันหนึ่งครับก่อนที่จะเป็นวันเผา คืนวันนั้นเนี่ยเธอได้มีปัญหาทะเลาะกับแม่ครับ และด้วยความที่ว่าเธอน้อยใจจึงได้โทรบอกแฟนให้มารับที่งานครับโทรบอกแฟนเขาว่าเธอมารับหน่อยดิที่วัดนะเดี๋ยวไปเลยคืนนี้จะกลับบ้านแล้วไม่อยู่เผาพี่ชายแล้วจะกลับไปที่กรุงเทพเพื่อไปทำงานนั่นแหละครับตอนนั้นเธอก็คุยกับแฟนครับว่าเนี่ยมารับด้วยนะไม่อยากอยู่แล้วทะเลาะกับแม่อะไรก็ว่าไป หลังจากที่สวดพระอภิธรรมเสร็จครับเวลาน่าจะเกือบประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆแฟนของเธอก็ไม่ยอมมารับสักทีเธอเลยโทรไปบอกแฟนครับว่าเอาอย่างนี้ไม่ต้องมารับที่วัดแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านของยายเลย เธอก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ครับกลับไปที่บ้านยายเพียงแค่คนเดียวระยะทางจากวัดไปถึงบ้านของยายเนี่ยประมาณ3กิโลเห็นจะได้ พอขี่ไปเรื่อยๆครับตามทางเธอก็มีความรู้สึกว่าบรรยากาศสองข้างทางนี้เนี่ยทำไมมันช่างดูวังเวง มันช่างดูเงียบเหงากว่าทุกๆครั้งที่เคยขี่มาก็ขี่ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งไปถึงที่บ้านของยาย บ้านยายเนี่ยก็จะเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวครับหลังแรกเลยติดกับถนนทั้งหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้าน พอไปถึงที่บ้านยายเนี่ยเธอก็รีบเปิดไฟให้สว่างไสวทั่วบ้านหลังจากนั้นเนี่ยก็โทรบอกแฟนครับว่าถึงบ้านยายแล้วนะถ้าจะมารับเนี่ยก็มารับที่นี่แล้วกันมันก็มีเสียงอะไรบางอย่างกระทบกับบานเกล็ดหน้าต่างดังเปรี้ยง ความหลอนเนี่ยมันกลับมาครับพอเธอได้ยินเสียงนั้นเนี่ยเธอก็เลยเดินไปปิดม่านแล้วก็คุยกับแฟนต่อ พอคุยเสร็จครับอารมณ์ความหลอนอะไรต่างๆมันเริ่มเบาลงเบาลงความโกรธที่เคยทะเลาะกับแม่อะไรเนี่ยมันก็เริ่มค่อยๆหายไปเธอก็เลยบอกแฟนกันว่าเธอเราใจเย็นลงแล้วแหละเธอไม่ต้องมารับเราก็ได้นะคืนนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าเลยก็ได้ เธอก็บอกแฟนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเธอก็ไปอาบน้ำอาบท่าครับทำธุระส่วนตัวอะไรจนเสร็จ เตรียมตัวที่จะนอนแล้ว ในระหว่างที่กำลังเอนตัวล้มลงจะนอนครับมันก็มีเสียงเคาะประตูดังมาจากหน้าบ้านครับด้วยความที่ว่าประตูหน้าบ้านเนี่ยมันเป็นประตูไม้เสียงเนี่ยมันดังมาจากหน้าบ้านดังก๊อกก๊อก ก๊อก เสียงเป็นเสียงเคาะยาวๆยันๆเหมือนกับหนังผีชัดๆเลยครับเธอเนี่ยฟังได้ยินเสียงนั้นชัดมากเลยหยิบโทรศัพท์โทรหาน้ากับยายครับบอกว่าให้รีบกลับมาให้รีบกลับมาจากงานมาถึงบ้านให้เร็วที่สุดเลยนะ หลังจากที่วางสายจากน้าครับ ก็รีบหยิบหูฟังเนี่ยออกมาใส่แล้วก็เปิดเพลงฟังเพื่อที่จะกลบเกลื่อนความกลัวเพราะว่าถ้าเกิดกลับได้ยินเสียงอะไรแบบนี้อีกเนี่ย มันจะทำให้เธอเนี่ยไม่กล้านอนอยู่คนเดียวครับ ในระหว่างที่เสียบหูฟังแล้วก็เปิดเพลงฟังอยู่นี้เพื่อที่จะข่มใจตัวเองไม่ให้ความรู้สึกหลอนมันกลับมา ปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังนอนอยู่นี้ครับเธอได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาเป็นเสียงที่ดังมาจากหน้าต่างข้างบ้านบริเวณถนนหน้าบ้านครับหน้าต่างเนี่ยมันอยู่ติดกับถนนเลย คราวนี้ครับเธอเริ่มกลัวมากๆเพราะว่าในระหว่างที่เธอได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมานี้ มันมีเงาตะคุ่มตรงกระจกครับเธอเห็นได้ชัดเลยครับว่าเงาตะคุ่มแล้วเสียงคนเท้าเดินไปเดินมานี้ มันเดินอยู่รอบบ้าน แล้วมันก็มาหยุดอยู่ตรงหน้ากระจกหลังจากนั้นมันก็เดินต่อเสียงเดินเนี่ยวนไปวนมาวนมาวนไปอยู่รอบบ้านอย่างนี้ เธอเนี่ยกลัวมากครับกลัวแบบกลัวสุดขีดแล้วเลยรีบโทรศัพท์โทรหาน้าเร่งให้น้ารีบกลับมาครับบอกน้ามาเลยด่วนๆหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวแล้วพยายามบอกน้าให้รีบมาเร็วๆที่สุด น้าของเธอก็มาถึงที่บ้านครับเป็นอะไรที่เธอนั้นโล่งใจมากๆหลังจากนั้นเธอก็เล่าทุกอย่างให้กับน้าฟังครับเล่าหมดเลยครับว่าเนี่ยได้ยินเสียงคนเดินได้ยินเสียงคนเคาะประตูเสียงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลย น้าก็เลยพูดขึ้นมาครับว่า พี่แก คงไม่อยากให้กลับมั้งเขาคงอยากให้เองอยู่เผาแกก่อนแหละ หลังจากนั้นพอเธอได้ฟังเช่นนี้ครับ เธอก็บอกกับน้าไปครับว่าหนูก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเมื่อกี้หนูก็ใจเย็นลงแล้วงั้นหนูอยู่ถึงวันเผาพี่เลยก็แล้วกัน พอเช้ามาครับถึงกำหนดวันเผา กว่าจะเสร็จจากงานในวันนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามืดค่ำมากเลย หลังจากที่จบพิธีเผาของพี่ชายอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยกว่าจะได้กลับกันก็เกือบ 2 ทุ่มเห็นจะได้ พอมาถึงบ้านครับเธอก็อาบน้ำอาบท่าเพื่อรอแฟนมารับเพราะว่ากว่าจะเดินทางกลับไปถึงบ้านของตัวเองเนี่ยมันก็ดึกมันดื่นเดี๋ยวเดินทางไกลๆเนี่ยอันตราย หลังจากที่อาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จครับก็มานั่งคุยอยู่กับยายแล้วก็น้าถึงเรื่องราวของพี่ชายครับที่เสียชีวิตไปว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ทำไมพี่ชายเนี่ยถึงต้องตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเอง จึงได้มาทราบทีหลังครับว่าพี่ชายคนนี้เนี่ย ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นมะเร็งอันนี้เป็นคำบอกเล่าของน้านะครับที่น้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพี่ชายเนี่ยแกป่วยอย่างนี้จริงๆสุดท้ายเนี่ยแกหาทางออกไม่ได้ครับ ไม่กล้าไปปรึกษาใครอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่ชายแกมีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องงานอะไรด้วย คำพูดเดียวที่พี่ชายพูดกับน้าก็คือ ใจผมไม่แข็งเหมือนพี่เนาะ เหตุการณ์มันไม่ได้จบแค่นี้นะครับ ความหลอนเนี่ยมันยังมีต่อเนื่อง หลังจากที่พี่ชายเนี่ยเผาศพอะไรกันเสร็จแล้วแฟนของเธอก็เดินทางมารับที่บ้าน ตอนนั้นเนี่ยก็ได้ร่ำลาทุกคนครับเพื่อที่จะเดินทางกลับไปยังบ้านของเธอ น้ำตาเนี่ยก็ไหลเพราะคิดถึงพี่ชายคนนี้แล้วก็สงสารพี่แกมากครับพอได้ฟังเรื่องราวที่น้าบอกเนี่ย ไม่คิดเลยครับว่าพี่ชายคนนี้ที่เป็นคนอารมณ์ดีจะมีเรื่องราวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับแกในขณะที่เธอกำลังเดินออกจากบ้านเธอก็พูดในใจครับว่าพี่ พี่ไปส่งหนูหน่อยนะหรือออกมายืนข้างทางให้หนูเห็นก็ยังดี ออกมายืนส่งหนูหน่อยให้หนูเห็นหน่อยนะหนูอยากเห็นพี่ คิดไปเธอก็ร้องไห้ไปครับความคิดในหัวในที่เธอคิดต่างๆก็คือเป็นความคิดถึงพี่ชายคนนี้ที่เสียไปและเธอเนี่ยรักพี่ชายคนนี้มากเธอก็คิดไปอย่างงู้นอย่างนี้ครับว่าพี่ออกมาให้หนูเห็นหน่อยคิดไปก็น้ำตาซึมไป แต่สุดท้ายแล้วครับนั่งรถมาประมาณ1ชั่วโมงพยายามสังเกตข้างทางเผื่อว่าจะมีเงาดำๆหรือเห็นเป็นร่างของพี่ชายเนี่ยมาส่ง แต่ไม่มีครับตลอด1ชั่วโมงเนี่ยเธอไม่ได้เห็นอะไรเลย แฟนของเธอก็เลยบอกว่าเอนเบาะนอนไปเถอะพี่ชายของเธอคงจะไปสวรรค์แล้วแหละ หลังจากนั้นเธอก็เอนเบาะนอนไปครับก็นั่งรถออกจากบ้านยายจนมาถึงตัวเมืองสระบุรีเพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายเข้ากทม จังหวะที่แฟนเลี้ยวเนี่ยครับ เธอได้กลิ่นเหมือนกับกลิ่นฟอร์มาลีน มันมาปะทะจมูก เหม็นมากเหม็นแบบเหม็นสุดขีดเลยครับเธอจึงนึกได้ว่าหรือนี่จะเป็นกลิ่น ที่พี่ชายมาส่งเธอ เธอบอกว่ากลิ่นนี้ครับมันจะค่อยๆจางหายไปเป็นแบบนี้อยู่3ครั้งสาเหตุที่ได้กลิ่นฟอร์มาลีนเนี่ยก็เพราะว่าวันที่ไปเอาศพพี่ชายครับเธอเนี่ยเป็นคนไปรับศพแล้วกลิ่นที่ได้รับตอนไปถึงที่ห้องรับศพเนี่ยคือเป็นกลิ่นของฟอร์มาลีนที่ฟุ้งมากเธอบอกว่ากลิ่นนี้นี่แหละครับมันกลับมา กลิ่นนี้มันกลับมาในรถของแฟนของเธอที่นั่งกันมา2คนครับ จนกระทั่งกลิ่นนี้เนี่ยมันจางเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาอยู่มีประมาณ3ครั้งจนกระทั่งขับรถมาจนถึงบ้านของเธอในที่กทมเกือบจะตีหนึ่งกว่าๆ แฟนเนี่ยก็ไปอาบน้ำอาบท่าเธอก็นอนอยู่ในห้องคนเดียวครับในระหว่างที่กำลังหลับ ปรากฏว่า เธอได้ยินเสียงที่ดังมาจากข้างหูของเธอบนเตียงนอนเป็นเสียงที่ดังว่า ฮือ ฮือ เสียงนี้เนี่ยมันดังอยู่ข้างหูเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับตอนนั้นเนี่ยขนลุกไปหมดแฟนเนี่ยก็อาบน้ำไม่เสร็จสักที เธอก็เลยนอนพลิกตะแคงไปอีกข้างหนึ่งครับคราวนี้ครับพอพลิกมาอีกฝั่งเธอก็ได้เห็นครับว่าตรงนั้น มันมีร่างของพี่ชายเธอครับนั่งกอดเข่าอยู่แล้วก็ทำเสียงแฮ่แฮ่พี่ชายของเธอเนี่ยแลบลิ้นออกมาจนเธอนั้นตกใจสะดุ้งสุดตัวครับหัวใจเนี่ยเต้นสุดขีดลุกขึ้นมานั่งครับแล้วก็ตะโกนถามแฟนว่าเสร็จยังเสร็จยังตอนนั้นเนี่ยแฟนไม่ตอบอะไรกลับมาเธอก็ล้มตัวลงนอนอีกครั้งคราวนี้ครับไอ้เสียงฮือฮือฮือมันดังมากครับมันดังเข้ามาใกล้เธอราวกับว่าร่างที่เธอเห็นพี่ชายของเธอที่นั่งตรงมุมนั้นเนี่ย ได้ขยับเข้ามานั่งอยู่ข้างหูเธอเสียงนี้เนี่ยมันดังเหมือนกับคนร้องไห้เธอก็เลยพูดขึ้นมาครับว่าพี่หนูถึงบ้านแล้วหนูกลัวอย่ามาหลอกหนูเลยอย่ามาหลอกหนูเลยหนูกลัวพี่หนูกลัวเมื่อกี้ที่หนูบอกพี่มาส่งเนี่ยให้พี่ส่งแค่ข้างทางไม่ได้ให้มาหลอกแบบนี้ จนกระทั่งครับเธอนอนสั่นเธอนอนร้องไห้อยู่บนเตียงแฟนของเธอเนี่ยมันอาบน้ำเสร็จพอดีมันก็เดินมาครับมันก็ถามว่าเธอเธอเธอเป็นอะไรเป็นอะไร ตอนนั้นเธอตกใจมากครับเธอหันไปบอกแฟนว่าทำอะไรทำไมอาบน้ำนานจังวันนี้ แฟนเธอบอกว่าเพิ่งจะอาบเมื่อกี้เองนะอาบแป๊บเดียวเองแต่ในความรู้สึกของเธอครับ เธอบอกว่ามันเหมือนกับนานมากราวกับว่าแฟนเธอเนี่ยอาบไปเป็นชั่วโมงเลยตอนนั้นเนี่ยพอแฟนอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็แต่งเนื้อแต่งตัวเตรียมตัวเข้านอนในคืนนี้ครับเธอเนี่ยไหว้พระพนมมือและบอกกับพี่ชายครับว่าพี่อย่าหลอกหนูเลยในคืนนี้หนูกลัว พอหลับตาลงไปครับ ในค่ำคืนนี้ ทุกอย่างเนี่ยสงบ ไม่มีเรื่องหลอนๆพี่ชายของเธอไม่ได้มาหลอกอีกแล้ว จนกระทั่งครับ เช้าอีกวันหนึ่ง เช้าวันถัดมานี่ครับเธอตื่นสายมากตื่นมาประมาณเกือบจะ10 โมง พอกำลังตื่นลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าในตำแหน่งตรงปลายเท้าเธอ เธอเห็นว่ามันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มครับ ยืนอยู่ตรงมุมห้องตรงนั้นเนี่ยแสงแดดส่องไม่ถึง ชัดเจนเลยครับว่าตรงปลายเท้าเธอนี้ มันเหมือนกับมีใครมายืนอยู่ ตัดสินใจค่อยๆขยี้ตาดู ปรากฏว่าพอขยี้ตาเท่านั้นแหละครับภาพเนี่ยมันก็ชัดไอ้เงามุมมืดที่เธอเห็น มันคือร่างของพี่ชาย ยืนก้มหน้าอยู่ตรงมุมนั้น พอเธอเห็นเช่นนั้นเนี่ยเธอก็รีบวิ่งออกจากห้องโดยทันทีตอนนั้นเนี่ยเหงื่อแตกไปทั้งตัวเลยครับทำอะไรไม่ถูกทำได้เพียงแต่เปิดไฟทั่วบ้านให้มันสว่างไสวหลังจากนั้นก็รีบหยิบโทรศัพท์โทรหาเพื่อนบอกให้มาหาที่บ้านหน่อยเพราะว่าเช้านี้ครับแฟนของเธอเนี่ยออกไปทำงานแต่เช้าแล้วเธอตื่นมาอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวพอเพื่อนมาถึงปุ๊บเธอก็รีบเล่าให้ฟังเลยครับเพื่อนก็บอกว่าเอางี้ไปอะเดี๋ยวเอาเหรียญบาทที่มีรูปครุฑให้เอาไปใส่ไว้ใต้หมอนนะจะได้นอนหลับสบาย พอหลังจากที่เธอได้เหรียญครุฑมาแล้วครับเธอก็ทำตามที่เพื่อนบอกเอาเหรียญครุฑนี้ครับไปใส่ไว้ใต้หมอนในห้องนอนของตัวเองตอนที่เข้ามาเอาเหรียญไปวางเนี่ยเพื่อนก็เดินเข้ามาด้วยครับเธอก็พยายามบอกเพื่อนครับว่าถ้ามึงเจออะไรแปลกๆเนี่ยมึงบอกกูหน่อยนะเว้ยกูกลัวหลังจากที่เอาเหรียญมาวางอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนก็บอกว่างั้นกูขอตัวกลับก่อนละกัน เธอเองก็บอกว่าเออมึงกูขอบใจมากที่มึงมาอยู่เป็นเพื่อนกูอีกอย่างหนึ่งขอบใจจริงๆนะเว้ยที่มึงให้เหรียญครุฑกูมา หลังจากนั้นครับเธอก็นั่งรอแฟนกลับมาจากทำงานครับเธอไม่กล้าที่จะเข้าไปห้องนอนคนเดียวในค่ำคืนนี้เนี่ยเธอก็คุยกับแฟนเขาว่าเมื่อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาเจอเห็นว่าพี่ชายเนี่ยยืนอยู่ตรงมุมห้องนั้นแฟนเธอบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรหรอกเธอจะกลัวทำไม ผีก็ผีพี่ชายเธอยังจะกลัวอีกไหนบอกว่าอยากเจอเขาอยากเจอนักหนา เธอบอกว่ามันไม่ได้อยากเจออะไรแบบนี้อยากเจอในความฝันที่ตื่นมาแล้วมันหายไปไม่ใช่เห็นด้วยตาเนื้ออะไรแบบนี้ หลังจากนั้นแฟนก็บอกว่าเธอนอนนอนเถอะนอนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเธอต้องตื่นแต่เช้าไปขายของนะด้วยความที่ว่าคุณพลอยเนี่ยครับเธอมีอาชีพขายโจ๊กตอนเช้าครับเธอก็จะต้องตื่นแต่เช้าหน่อยตื่นประมาณ ตี 3:30 ตี 4:30อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดคนเดียวเพื่อไปซื้อข้าวซื้อของเตรียมที่จะมาเปิดร้านอีกครั้งหนึ่งเธอเนี่ยปิดร้านไปหลายวันครับเพราะว่าต้องไปงานศพของพี่ชายบวกกับตอนเช้าของวันนี้ครับที่เธอตื่นสายวันถัดมาเนี่ยต้องเปิดร้านตามปกติ เธอเนี่ยก็ตื่นประมาณ ตี 3:30 ตี 4เนี่ยแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับทุกวันที่ขี่รถออกไป เธอจะรู้สึกว่ารถมันจะหนักๆมันเหมือนกับมีคนซ้อนท้าย มันเป็นแบบนี้ทุกวันครับหลังจากที่พี่ชายเธอเสียชีวิตไป เธอเนี่ยจึงตัดสินใจพูดไปเลยครับว่า พี่ ถ้าพี่ไม่มีที่ไป อยู่เอาบุญกับหนูก่อนเดี๋ยวหนูใส่บาตรทุกวันพอถึงที่ไปแล้วพี่ก็ต้องไปนะอย่าฝืนอย่าห่วงอะไรเพราะสิ่งที่พี่ได้ทำลงไปมันบาปถึงเวลาไปชดใช้กรรมก็ไปนะพี่หนูจะใส่บาตรให้ทุกวัน และมันก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆครับระยะเวลาน่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้วความรู้สึกต่างๆที่เคยเจอหรืออะไรต่างๆมันก็ค่อยหายไป สุดท้ายเนี่ยเธอก็ไม่ค่อยได้เจอพี่ชายเธออีกเลยครับนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นกับเธอกับการจากไปของพี่ชายคนนี้และที่ทำงานที่สภ.ที่พี่ชายเธอทำงานเนี่ยพวกเพื่อนๆพี่ชายครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่พี่เธอเนี่ยเสียชีวิตไปวิญญาณของพี่ชายเธอนี่เฮี้ยนมากเลยนะเพื่อนพี่ชายที่เป็นตำรวจนี่ครับเขาเล่าให้ฟังว่า มักจะได้ยินเสียงลากเก้าอี้เป็นประจำ ที่แฟลตตำรวจที่พี่ชายเธอเนี่ยเคยอยู่มาก่อน แฟลตตอนนี้ไม่มีใครกล้าอยู่เลยครับห้องนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าปิดตายเอาไว้พี่สะใภ้เนี่ยก็ไม่ไปเอาของอะไรออกมาสักชิ้นเลยเพราะว่าแกกลัวครับห้องพักข้างๆเนี่ยก็พากันย้ายออกกันจนหมดไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้ เพราะว่ามักจะได้ยินเสียงพี่ชายครับร้องไห้ เป็นเสียงพี่ชายของเธอนี่แหละครับร้องสะอึกสะอื้นดังอยู่ในห้อง จนทุกคนที่อยู่รอบๆข้างเนี่ย พากันกลัวแล้วก็ย้ายออกไป ตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบจะ3ปีแล้วล่ะครับเหตุการณ์ต่างๆมันค่อยเบาลงเบาลงแล้วมันก็ค่อยจางหายไปตามกาลเวลาคุณพลอยเนี่ยอยากจะฝากบอกอะไรบางอย่างกับทุกคนที่ฟังครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้หรือเป็นเพื่อนเป็นญาติกับคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับอยากจะให้ฟังเขาถึงจะช่วยอะไรไม่ได้ก็ขอให้รับฟังก็ยังดีเพราะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแบบนี้ครับภายนอกเนี่ยเราแทบจะไม่รู้เลยเหมือนคนปกติทั่วไปมากแต่พออยู่คนเดียว มันจะมีลูปที่คิดแต่เรื่องเดิมๆบางคนจะพูดว่าก็อย่าไปคิดมันสิแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะห้ามได้นะครับไม่มีใครสามารถที่จะสั่งให้ตัวเองไม่ให้คิดได้เลยเขาไม่อยากจะเป็นมันทรมานครับอยากใช้ชีวิตให้เหมือนกับคนปกติเหมือนกับเรานี่แหละ แต่บางคนก็ว่าโรคนี้มันไม่มีจริงหรอกเป็นโรคที่คิดไปเองโรคนี้มันมีอยู่จริงครับตัวของเธอเองเนี่ยก็เป็น คุณพลอยในปัจจุบันเป็นโรคซึมเศร้าเช่นเดียวกันครับแต่เธอเนี่ยรู้ตัวแล้วก็กินยารักษาเธอบอกว่าเธอเกือบจะฆ่าตัวตายมาแล้วเหมือนกัน ยังไงแล้วเนี่ยเธอก็อยากจะฝากทุกคนครับว่าให้สังเกตคนใกล้ตัวหน่อยว่ามีอาการไหมถ้าเข้าข่ายก็ให้รีบไปรักษาเธอเองเนี่ยเป็นระยะรุนแรงมันทรมานเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ตลกเลยยังไงแล้วเนี่ยก็อยากฝากทุกคนนะครับคนที่ป่วยโรคซึมเศร้า ไม่ใช่เรื่องตลกอย่าคิดว่าสิ่งที่เขาเป็นมันจะหายได้เอง สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้เนี่ยผมต้องบอกทุกคนเลยว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆนะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับคุณพลอยที่เป็นผู้ฟังทางบ้านของช่อง nuenglc เรานั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวความสยองขวัญที่พี่ชายของเธอได้เสียชีวิตไปจนกระทั่งมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับเธอ ผมเชื่อว่าเวลาคนใกล้ตัวเราเสียชีวิตเนี่ยทุกคนก็อยากจะเห็นหรืออยากจะเจอเขาในอีกมุมมองหนึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าทุกคนอยากจะเห็นหรือเปล่าถ้าสมมติว่ามีคนในครอบครัวเราเสียชีวิตไปเนี่ยบางคนก็บอกว่าอยากจะเห็นครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยพ่อกับแม่เสียไปตั้งแต่เด็กๆเขาก็ภาวนาครับว่าขอให้เห็นดวงวิญญาณพ่อกับแม่บ้างเพราะว่าอยากจะพูดอยากจะคุยกับท่านเหมือนครั้งที่ท่านเนี่ยยังมีชีวิตอยู่อย่างไรแล้วนะครับเรื่องราวในวันนี้ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณพลอยต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับใครมีเรื่องราวหลอนๆเรื่องราวสยองขวัญที่อยากจะให้ผมเล่าให้ฟังอีกสามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ Facebook Fanpage 1LC ผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกคนอยู่ สำหรับในค่ำคืนนี้ครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกองสลากพัดลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพัดโอนไวจ่ายเต็มสำหรับในค่ำคืนนี้ครับถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันยังไงแล้วลองสังเกตคนรอบข้างดีนะครับใครที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยให้รีบพาเขาไปรักษาอย่าปล่อยไว้นานจนเป็นเหตุให้เขาตัดสินใจปิดชีวิตตัวเองแหละครับสวัสดีครับ
Tilly, Tili Bom, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.